ยินดีต้อนรับสู่ AK CAR GARAGE ช่องของคุณสำหรับเครื่องยนต์ทรงพลัง รีวิวเชิงลึกและการสำรวจงานวิศวกรรมอันน่าทึ่งของโลกยานยนต์และอื่นๆ ถึงแม้ว่าเราจะเน้นเรื่องรถเป็นหลัก แต่วันนี้เราจะพาคุณบินขึ้นฟ้าไปกับหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่เป็นตำนาน ซึ่งยังคงมีบทบาทสำคัญมาจนถึงปัจจุบัน เรากำลังพูดถึงเครื่องบิน F ห้า Tiger ไอ ไอ กับการอัปเดตในปี สองพันยี่สิบหก ที่น่าจับตามองไม่ว่าจะเป็นสเปคคุณสมบัติและเหตุผลที่ยังคงเป็นที่ต้องการในกองทัพอากาศทั่วโลก F ห้า Tiger ไอ ไอ เข้าประจำการมาหลายทศวรรษแล้ว และยังคงเป็นทรัพยากรที่สำคัญในกองทัพหลายประเทศด้วยความเชื่อถือได้ความคล่องตัวและต้นทุนการใช้งานที่ต่ำเครื่องบินลำนี้ถูกออกแบบขึ้นในยุค หกสิบ โดยบริษัทนอร์ทรอปเพื่อเป็นเครื่องบินขับไล่น้ำหนักเบาและใช้ฝึกนักบิน รุ่นในปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการอัปเกรดอย่างมากทำให้มันยังสามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพในยุคปัจจุบันด้านสมรรถนะ F ห้า Tiger ไอ ไอ ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตคู่ General Electric เจ แปดสิบห้า ซึ่งในรุ่นปรับปรุงใหม่ปี สองพันยี่สิบหก ให้แรงขับและประสิทธิภาพเชื้อเพลิงที่ดีขึ้น ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณแมค หนึ่งจุดหก และบินได้สูงถึงกว่า ห้าหมื่น ฟุตรัศมีปฏิบัติการราว ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ทำให้เหมาะกับภารกิจระยะสั้นและการโจมตีเป้าหมายเชิงยุทธวิธีในส่วนของระบบอิเล็กทรอนิกส์และอวิโอนิกส์ เครื่องบินรุ่นใหม่นี้มาพร้อมห้องนักบินแบบดิจิทัลพร้อมจอแสดงผลหลายฟังก์ชัน ระบบนำทางสมัยใหม่เรดาร์และระบบบล็อกเป้าหมายขั้นสูงหลายประเทศได้ติดตั้งระบบเตือนภัยเรดาร์และระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ทำให้เครื่องบินมีความสามารถในการเอาตัวรอดที่สูงขึ้น บางรุ่นยังติดตั้งหน้าจอแสดงผลที่กระจกหน้า และระบบเล็งติดโหมดนักบินเพื่อรองรับอาวุธรุ่นใหม่ๆด้านอาวุธ F ห้า Tiger ไอ ไอ ยังมีความสามารถในการโจมตีอย่างน่าประทับใจสำหรับเครื่องบินขนาดเบา ติดตั้งปืนกลขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร สองกระบอกและสามารถบรรทุกจรวดนำวิถีอาวุธปล่อยจากอากาศสู่พื้นลูกระเบิดและอาวุธอัจฉริยะจุดติดอาวุธใต้ปีกช่วยให้สามารถปรับเปลี่ยนตามภารกิจได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการสกัดกั้นการโจมตีภาคพื้นดินหรือการลาดตระเวนบางเวอร์ชันได้รับการติดตั้งท่ออดเลเซอร์และระบบนำวิถีแม่นยำเพื่อสนับสนุนการโจมตีเป้าหมายอย่างแม่นยำ สิ่งที่ทำให้ เอฟ ห้า โดดเด่นคือความเรียบง่ายและประสิทธิภาพมันดูแลรักษาง่ายจึงเหมาะกับประเทศที่มีงบประมาณทางทหารจำกัด ค่าใช้จ่ายในการใช้งานต่ำกว่ามากเมื่อเทียบกับเครื่องบินรุ่นใหม่ๆทำให้เหมาะทั้งกับการฝึกนักบินและผ่านกิจการรบเบาๆในปี สอง พันยี่สิบหก ประเทศอย่างไทยบราซิล และตุนิเซียยังคงใช้รุ่นปรับปรุงของ เอฟ ห้า ในกองทัพอากาศของตนแม้จะถูกออกแบบมานานกว่าครึ่งศตวรรษ แต่ เอฟ ห้า Tiger ไอ ไอ ก็พิสูจน์แล้วว่าหากได้รับการปรับปรุงที่เหมาะสม เครื่องบินเก่าก็ยังคงมีคุณค่า มันอาจไม่มีความสามารถล่องหนหรือระบบ เอ ไอ ล้ำสมัยแต่ความน่าเชื่อถือสมรรถนะและความยืดหยุ่นทำให้มันยังคงมีบทบาทสำคัญในสนามรบและการฝึกนักบิน ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้และอยากดูคอนเทนต์เกี่ยวกับยานยนต์ เครื่องจักรพลังสูงและงานวิศวกรรมระดับโลกเพิ่มเติม อย่าลืมกดถูกใจและถ้ายังไม่ได้กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง เอ เค Car Garage ของเราเพื่อไม่พลาดทุกความมันจากเครื่องจักรที่เคลื่อนโลกใบนี้